ยิงครับ ไปเยี่ยงเข้าไป1จังหวะฮิต1ฮิต2ไปเยี่ยง ไปเยี่ยง ไปเยี่ยงเข้าไปอีกทีครับ3จังหวะนะครับ มาครับอ่ะเราก็มายืนตรงนี้รอเลยครับมาดูเก็บ stack ก่อนเลยครับ เก็บ stack ก่อนเลยอ่ะเห็นไหมแค่นี้ stack หมี10แล้วเห็นไหมเร็วไหมไปเยี่ยงอ่ะยิงไป50,000หายหมด อ่ะเสร็จแล้วไงครับ3 2 1ไปเยี่ยงเข้าไปอีกทีเสร็จแล้วไงครับกระโดดตีลังกายิงฮู้ฮู้ ปึ๊กแล้วก็ skill 4 combo ต่อครับอย่าให้หลุดนะแค่นี้ครับการ burst เห็นไหมหายไป4หลอดเลยแค่ combo ชุดเดียว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Dragonnest2 นะครับ Evolution นะครับเติมเงินถูกต้อง Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับวันนี้จะมาสอนการ combo นะครับแต่ว่าหมีขาด EXP นิดนึงจะ53แต่ไม่เป็นไรนะแค่นี้แหละคือหมีไม่ได้เล่นวันแรกแล้วแหละถ้าเล่นวันแรกน่าจะไวกว่านี้เยอะนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนการแนะนำการ combo นะครับของ Artillery นะครับว่าเฮ้ย พอมี skill 47 แล้วเนี่ยอันนี้มีคนมาถามใต้คอมเมนต์เลย skill 45 กับ 47 เรา combo ไงหมีก็พยายามไปทดลองมาหลายแบบนะครับปรากฏว่าหมีก็ใช้แบบนี้ครับนี่ ตอนนี้หมีไม่ได้เอาดอกบัวมาเข้าเลยนะครับเหตุผลเพราะว่าดอกบัวมันเป็นสายของแสงกับไฟนะครับผม โดยที่เจ้าดอกบัวเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดสมมติเราเล่น แสง9เห็นไหมครับ มันจะช่วยโจมตีด้วยนะมันจะช่วยโจมตีด้วยเห็นไหมครับเห็นไหม เจ้าดอกไม้มันช่วยโจมตีสร้าง damage เท่ากับ 210% ของ Attack และ Attack ของธาตุนั้นนะ หมีไปฟังที่เพื่อนเขาเล่น sniper เขาบอกว่าแรงนะแต่ว่าหมีไม่ได้เล่นสายนี้แล้วไงเพราะหมีไม่ชอบมันไม่คล่องตัวอย่างแรงเลย ต่อไปสายไฟนะครับเห็นไหมเสริมแกร่งธาตุไฟดอกไม้จะระเบิดไปที่รอบๆก็เหมือนแบบยิง damage แต่กระจายกว่าประมาณนี้นะครับหมีก็เลยคิดว่าถ้าเราเล่นธาตุ มืดกับน้ำเนี่ยยังไงยังไงเราก็ไม่สามารถที่จะเอาแสงก้าวได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะนั้นเราก็ตัดไปดีกว่าครับมันไปไม่สุดไงเอาตรงๆเลย แล้วโดยรวมที่หมีไปลองทดลอง2 skill นี้มาเนี่ยเจ้า Explosive เนี่ยกับเจ้า Elemental เนี่ย หมีไปลองมาเนี่ยถ้าเกิดแต่ว่าตอนที่หมีไปใช้เนี่ยตอนแรกยังไม่ปลุกธาตุน้ำ9นะพอยังไม่ปลุกธาตุน้ำ9หมีรู้สึกว่ายังไม่แรงแต่พอโอ้โหไปปลุกธาตุน้ำ9ไอ้2 skill เนี้ย damage หมีประมาณ 30,000 ถึง 40,000 แบบไม่ต้องมานั่งพึ่ง buff เบิบ ไม่ต้องมานั่งพึ่ง buff magic charge or damage เลยนะ2 skill นี้ไม่จำเป็นเลยนะครับมันแรงของมันเลยอะขอแค่ธาตุน้ำ9เดี๋ยวมีขออนุญาตพูด skill ก่อนนะครับ skill 45เนี่ย ที่มันบอกว่าเห็นไหมเสริมแกร่งธาตุน้ำเพิ่มพื้นที่ระเบิดของธนูแล้ว boost damage เพิ่มคือหมีไปลองมาเนี่ย damage มันเพิ่มเท่านึงเลยนะ แล้วก็มันทำให้ระยะการโดนเนี่ยกว้างมากเหมือน skill หมู่ที่ดีที่สุดของArtillery ของเรานะครับผม แต่ถ้าเกิดในส่วน cooldown reduction เนี่ย 12%ของท่าไม้ตาย ulti เราเนี่ย Archie Revolution เนี่ย อันนี้หมีลองไปดู save นอกมาแล้วก็ถามผู้เล่นมาหลายคนตกลงคือมันลด cooldown ของท่าไม้ตายครับ เพียงแต่ตอนนี้มัน bug นะ แต่คืออย่างน้อยเอาเราเป็นธาตุน้ำใช่ไหม มันก็ได้บวกโจมตีเห็นไหมบวกพลังโจมตีของ skill ประมาณเท่านึง แล้วก็ เพิ่มระยะกระจายขึ้นไป นี่ขนาดยังไม่ได้ลด cooldown ท่าไม้ตายหมียังรู้สึกว่าแม่งโคตรโกงเลยนะ ถ้าเกิดเราไปดูในส่วนธาตุมืดใช่ไหมครับ อันนี้จะเสริม damage อย่างเดียวไม่ได้เพิ่มระยะนะครับ ต่อไป skill Elemental นะครับธาตุน้ำเป็นอะไร อันเนี้ยมันจะบอกว่าเสริมแกร่งธาตุน้ำก็คือเพิ่มพลัง damage ของ skill นี้ไป มีเข้าที่หมีลองมันก็แรงขึ้นประมาณเท่าหนึ่ง แต่อย่างที่บอกครับมันลด cooldown reduction 9%แก่ Artillery Revolution ก็คือท่านี้นะครับ แต่คืออย่างที่บอกตอนนี้มัน bug นะ หมีลองใช้แล้วมันไม่ลด cooldown แต่ว่าถ้าเกิดมันแก้เนี่ยอาชีพเราก็จะโกงไปกว่านี้อีกเท่าหนึ่งตัวเลยนะครับ แต่พอเรามาดู Elemental ธาตุมืดปรากฏว่ามันดีกว่าธาตุน้ำนะตอนนี้ที่หมีดูเห็นไหมแก่งความมาพร้อมกับการ boost damage เพิ่มขึ้น 10%ก็คือ damage Elemental damage เพิ่มขึ้น 10%นี่คือเยอะนะ แต่อย่างที่บอกครับตอนนี้ธาตุน้ำมัน bug อยู่แต่ว่าอันนี้มันก็เพิ่มความแรงเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลอง skill ให้ดูเนาะว่ามันเพิ่มความแรงจริงหรือเปล่าโม้เปล่าอะไรอย่างงี้นะ มีใช้ buff บวกโจมตีอย่างเดียวนะอ่ะลองแค่ skill 2 skill นี้พอนะครับ อันนี้แบบเรามีธาตุน้ำแล้วนะเฮ้ยมันไม่ยิงวะยิงใครเนี่ย เอ้า เอาลองตัวนี้ก็ได้ อ่ะดูที่ดอกเท่าไหร่ ดอกละ2,700 2,900เกือบเกือบ3,000อ่ะอันนี้ยิงปึ้ง ระเบิดอันนี้ไม่ติดคีย์นะ ประมาณ5,300แล้วก็9,000แล้วก็9,800นะครับ อันนี้คือในส่วนการ buff ของธาตุน้ำแล้วนะครับ การเปิด skill ธาตุน้ำอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลองแบบ ไม่มี buff นะเอาแบบไม่มีธาตุนะ ดูดิว่าความแรงมันจะต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลอง skill แป๊บนึงนะ อันนี้เมื่อกี้นัดแล้วประมาณ 3,000 นะหมีตีไว้อ่ะถ้าเกิดไม่ buff เหลือเท่าไหร่ เห็นป่ะ damage ลดเลยครับ ชัดๆเลยเห็นป่ะเหลือดอกหนึ่งประมาณ1,900ถึง2,100เห็นป่ะหายไปประมาณ1,100เยอะนะในส่วน skill Explosion ล่ะ นี่ 4,400 กับ 7,200 ชัดเจนครับ การที่เราเปลี่ยนแค่ธาตุน้ำเห็นป่ะ damage ต่อ skill เพิ่มประมาณ2ถึง3,000นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะมันติดคีย์ได้ ถ้าเกิดมี buff คีย์แล้วก็พยายามทำ critical ให้เยอะๆเนี่ย ติดคีย์ทุกดอกแรงกว่านี้เท่านึงนะครับ โอ้โหเฮีย monster แม่งเอาเรื่องว่ะตบแรงชิบหายเลย ก็ 53อะเนาะ เพราะฉะนั้นนี่คือคำตอบนะว่ามันเพิ่มความแรงด้วยนะครับ มันไม่ได้ว่าแค่ลด cooldown อย่างเดียวของธาตุน้ำนะครับ อ่ะต่อไปคำถามยอดฮิตนะเฮ้ยมัน bug จริงหรือเปล่าพี่หมีเนี่ย cooldown duration 9%อ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตให้ดูตรงนี้ก่อนเห็นปะมันจะบอกว่า cooldown เราเนี่ย60วิถูกไหมอ่ะเดี๋ยวหมีจะลองใช้ให้ดูนะครับแป๊บยิงเข้าไปเปลี่ยนเห็นปะ cooldown ตะกี้กดไป60วิเท่าเดิมเลยครับก็คืออย่างที่บอกมันยังไม่ลด cooldown มัน bug อยู่นะแต่คืออ้างอิงมาจาก save นอกเนี่ย cooldown duration เนี่ยมันคือการลด cooldown skill ของท่าที่มันบอกนะครับ เพราะนั้นอันนี้คือเพื่อนๆไม่ต้องถามเลยครับชัดเจนแน่นอนนะ อ่ะต่อไปเป็นการ combo นะครับเดี๋ยวหมีไป combo ใช้จริงกับบอสไปเลยดีกว่าวะดีกว่าไหม เดี๋ยวเล่นให้ดูดีกว่านะจะได้แบบ get ดูครับ อ่ะซึ่งธนูอีกคนนึงอ่ะเขาพลังต่อสู้มากกว่าหมีนะเขา52,000ของหมี45,000นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าของเขาจะเป็น sniper ตั้งป้อมนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าใครจะแรง อ้าว พี่ไม่อยู่เหรอครับเนี่ยพี่พระเร็ว กดละมา อ้าว ไม่อยู่อีก ไป ซึ่งธนูอีกคนหนึ่งพลังเขามากกว่าหมีเยอะเลยนะ52,000หมี45,000นะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวมาลอง combo ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเล่นได้หรือเปล่านะ ทรงอย่าง bad sad อย่างบ่อย ยิงครับ ไปเยี่ยงเข้าไปหนึ่งจังหวะฮิตหนึ่ง ฮิตสอง ไปเยี่ยง ไปเยี่ยง ไปเยี่ยงเข้าไปอีกทีครับสามจังหวะ เห็นไหมครับ damage หมี combo ชุดเดียว2 ล้านเลยเป็นไงแรงไหม เฮ้ยยิง ก็อย่าลืมถ้าหมดก็กระโดดยิงได้นะครับสร้าง damage มหาศาลอยู่นะ ไอตัวนี้มาละจุ๊บจุ๊บจุ๊บ วิ่ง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  อย่าลืมเวลากระโดดสไลด์ยิงนะครับให้พยายามวิ่งเข้าไปกระโดดจ่อหัวบอสนะครับมันจะโดน2นัดนะครับนี่คือเคล็ดลับ damage มันก็ตายกันยากจังเลยแต่ตัว ชุบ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  ยิงครับปืด โอ้โหมันจะตายกระโดดยิงครับเฮ้ยจะเฮ้ยเปี้ยงเนี่ยแบบนี้ครับเห็นไหมมันจะโดน2นัดซึ่งมันจะแรงกว่า ลุยต่อครับ นี่เขามากกว่าหมีอีกนะแต่ว่าของหมี combo โหดครับ ยิงครับอืดไปเยี่ยง combo 1แล้วก็ combo 2เลยครับถ้าเกิดสมมุติมันอยู่กันเยอะๆนะหมีจะเล่นอย่างนี้เลยมันจะไวกว่าไม่งั้นจะโดนคนอื่นเขาแย่ง monster กับบอสเราจะ damage ไม่เต็มที่นะนี่คือที่หมีเล่นนะ ถ้าเยอะๆอ่ะเพื่อนๆกด ultimate กด buff ก่อนแล้วกด ultimate แล้วก็1 2เลยครับมันจะโดนหมู่แรงกว่านะ เข้ามาเลยพี่ชายอยากให้มัน buff ป้องกันเฮ้ยชวาบหลบครับ นี่กระโดดหัวติดซอก ตัวต่อครับเอ้ยระวังอย่าโดนพิษเฮ้ยโอ้โหโดนที12,000พิษอะไรแรงเกิน เอ้าทำไมมีเพื่อนเพื่อนเราเข้าได้อ๋อมันต้องไปกดไอ้นี่ หมียิงเข้าไปได้เออยิงเข้าไปได้ว่ะยิงเข้าไปก็ combo เลยครับ ยิงเข้าไปครับฟึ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 บ ปึ้งเออกระโดดยิงตีลังกาเข้าไปเฮ้ยไปยังโดนโดนโดน ระหว่างนี้ที่เพื่อนเพื่อนเราเขาไป กดเสาเราก็ตีไปก่อนครับ โอเค เฮ้ยทำไมมันเข้าไปคนเดียวได้วะอันนี้งงว่ะ มันต้องไปกดเสาตรงซ้ายหมีจำได้ไม่มีใครไปกดเลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันไปคนเดียววะ ไม่ครับเดี๋ยวเราส่งเพื่อนเราไป2คนแล้วครับ นี่หมีมาให้ดูการ combo แล้วกันเอาแบบเอาวิธีแบบดึงพลังประสิทธิภาพของ อาชีพ Artillery นะครับดึงพลังออกมา5 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วกัน damage เพื่อนๆแซงอาชีพอื่นแน่ ตะเกีย sniper เนี่ยคนที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยฟาวาเขา sniper เขาจะช้านะว่าเขาจะตั้งป้อมตั้งอะไรหมีก็ยิง3 skill ก็หายหมดแล้วอ้าวเฮียละพระกูตายคา <laughs> พระตายคาซอมบี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราลองให้เพื่อนๆเราไปเปิดไอ้นี่ครับ เฮ้ย ทำไม <laughs> เขาเข้ากันไม่ได้กูเข้าไม่ได้ ลาก monster มารวมเลยครับเพื่อความว่องไว ตอนนี้ monster มาแล้วยิงเลยครับโซยปึ้ง skill 1เสร็จแล้วเอ้ยไม้ตายเสร็จ skill 1แล้วก็ skill 2ต่อครับเห็นไหมหมีจะ combo แบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเวลาตีบอสหมีจะ combo 5 4 3 2นะครับเฮ้ยเฮียติดอะไรวะเนี่ยแม่งล็อกขาโอ้ยเฮียเกือบตาย โอ้ยล็อกขาจังเว้ยแม่ง
Hiding in a space so lost in destiny.
อ้าวมีเพื่อนเราน้อยใจออกไปคนนึงแล้วครับอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรเวนถ้ามีแค่3คนจะรอดไหมเนี่ยด่านนี้มันยากอยู่นะเว้ย ช่างมัน พระออกเหรอโอ้โหใครออกไม่ออกพระออกตายแล้ว ไม่เป็นไรครับก็เป็นการ combo ไปแล้วกันนะครับสนุกสนุกให้เพื่อนๆดูแล้วกันออกมาดิเฮ้ย ออกมาไอ้ตรงนี้มัน buff defense ต้องให้มันออกมานะครับโอเคออกแล้ว เฮ้ยเปี้ยง เปี้ยง ไปต่อเลยครับ ไปตรงนี้ต่อเพื่อนๆโอ้โหรอดกันไหมเนี่ยดูเลือดแล้ว เราก็จะเจอบอสแล้วนะครับโอ้ตายแล้วทีมกู ต้องเล่นยังไงกันวะเนี่ย <laughs> อย่างกาว บอสตัวนี้เราต้องเข้าเกาะก่อนนะครับเพื่อจะสลายเลือดบอสก่อนนะครับ <laughs> งงเลยวะ มาครับเพื่อนๆคิดว่าดูหมี combo ไปแล้วกันฝึกการ combo ไปนะครับ3 4 2อ้าวเฮ้ยมันสร้างเกาะอีกแล้ว สร้างเกาะให้มันออกมาก่อนครับมันเบา เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมัน อ้าวได้ละ อ้าวมันสร้างมาตรงนี้พอดีเลยครับเราก็ลากเข้าเกาะนะครับ เสร็จแล้วไงครับ ถ้าเกิดสมมุติ ulti เราเต็มเราก็ไอ้นี่ได้เลยครับ stack เต็ม10เราก็อย่าลืมไม้ตายยิงได้เลยครับจะแรงเพิ่ม damage สูงสุดของเรานะ เห็นป่ะ sniper เวลายิงบอสนี่แรงนะแต่ว่า เวลาเคลียร์กลุ่มเคลียร์อะไรสู้เราไม่ได้เลยนะเราก็แรงครับไม่ต่างกันนะเอาจริงๆดู damage ดิ หุยกระโดดยิง2นัดไปเยี่ยงโดนเข้าไป2นัดตอนนี้มันเรียกมาแล้วครับเราก็เข้ามานี่นะ นี่ปกติบอสมันไม่ค่อยสร้างเกาะนะวันนี้สร้างยิกเลย โอ้ยมันล็อกขาวอ่ะแล้วไงครับเอาอะไรครับ กระโดดหลบตีลังกาครับ ปล่อยมันหมุนไปนะครับ หยุดแล้วยังหยุดแล้วเซตโอ้โหโดน stack เราเข้าไปเต็มๆครับบอสถึงกับ ยิงครับ1 2 3ต่อครับไปยัง ตอนนี้บอสยังไม่ต้องลบ buff นะครับอ้าวตอนนี้บอสติด buff แล้วเราก็ต้องเข้าเกาะเหมือนเดิมนะครับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้นะ พี่ครับมานี่ครับพี่ เอ้ยมาดิโอ้ตายแล้วแต่ละคน โอ้ย วันนี้ลงดันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่ครับยิงก่อนเลย มันยังไม่เข้ามาเลยเข้ามาดิ เข้ามาแล้วโอเคอย่างนี้เราก็จัดหนักจัดเต็มเลยครับ กึก กึกอะไรครับโดนมีอ๋อนี่ไงกระโดดถอยหลังตีลังกาออกมาอย่าลืมครับเราต้องพิวนะ sniper ก็อย่างโดน มันเพิ่มระยะกว้างนะครับปืดโอ้โหเต็มเต็มอันนี้ ulti เลยครับ เปี้ยงเข้าไปเปี้ยงเข้าไป อันนี้ต้องให้เรากระโดดเข้าไปในเกาะนะครับ ไม่งั้นตายนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะเรียกลูกน้องกากอยมา5ตัวมั้ง ซึ่งอีก2คนเขาเป็นครับ แต่พระนี่อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> พระนี่อย่างกาวเลยตะเกียอย่างห้า เดี๋ยวกากอยมาแล้วบัฟรอเลยครับ โอ้โหเขาก็รู้งานแล้วเนี่ย มีบัฟรอพร้อมเราเลยว่ะ มาเพื่อน มาเลย เสร็จแล้วไงครับ เราก็กด เอ้ย รออะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วอันนี้เราก็วิ่งเข้าไปเลยครับ พยายามหลบเข้าไปหาบอสแค่นั้นเองนะครับ นี่จะโดนแล้วเฮ้ย โอ้โห ซิกแซก ซิกแซก โอ้โห ทำ planking เฮ้ย มาถึงบอสแล้ว โอ้โห รวดเร็วมาก เสร็จแล้วไงครับ อัดเลยครับ เอ้ย มันมีให้เราสร้างเกาะเหรอ โห เร็วจัง ไป เข้าเกาะ รอบอสเข้ามาจะอัด บอสเข้ามาแล้วอัดเลยครับ อย่าลืม skill 5 เพิ่ม skill เพิ่มโจมตี 10% นะครับ เห็นไหมบอสโดนเราเข้าไปชุดหนึ่ง2ชุดนี่เละเลย ultimate ครับ ไปอย่าง โอ้โห อันนี้มันเบานะ ต้องให้ล่อให้มันออกจากเกาะหน่อย ไม่เบาจริงๆ เอาเสร็จดีอย่างงี้ เฮ้ย ปุ๊บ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  เรียบร้อยครับ damage ทะลุทะลวงครับ บอกเลยนะ damage Artillery ไม่โกงก็ไม่รู้ยังไงแล้ว เพื่อนๆลองไปเล่นตามครับ รับประกันนะ รับประกันชอบแน่นอนนะครับ เดี๋ยวหมีขออนุญาต แนะนำการ combo แบบเอาบอสแล้วกันเนาะ จะได้แบบ มันมีตรงไหนบอสบ้างวะ โซเบเกอร์ แม่งอาชีพเหมือน RO เลย โซเบเกอร์ ตอนนี้กูล็อกบอสก่อนเลยครับ มาครับ เราก็มายืนตรงนี้รอเลยครับ มาดูเก็บ stack ก่อนเลยครับ เก็บ stack ก่อนเลย เห็นไหมแค่นี้ stack หมี10แล้วเห็นไหมเร็วไหมไปเยี่ยง ยิงไป 50,000 หายหมด เสร็จแล้วไงครับ 3 2 1 ไปเยี่ยงเข้าไปอีกที เสร็จแล้วไงครับ กระโดดตีลังกายิง ฮู้ฮู้ ปึ๊ก แล้วก็ skill 4 combo ต่อครับ อย่าให้หลุดนะ แค่นี้ครับ การ burst เห็นไหมหายไป4หลอดเลย แค่ combo ชุดเดียว รู้เรื่องนะ Combo ทีครับ โอ้โห บอสก็โหลไปไม่เป็นเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยว skill 5บวก buff damage 10% ครับ ไปเยี่ยงเข้าไป เสร็จแล้ว skill 3รอครับ แล้วก็ skill 4ต่อเลย หุยปรืด เสร็จแล้ว skill 1กับ skill 2ก็จะกลับมา combo พอดีนะครับ เราก็กด combo ไป เสร็จแล้วกระโดดยิงปรืบนี่โดน2นะ 3,500 กับ 3,700 นะครับ แต่ว่าจะทันบอสไหมโอ้โหเรียบร้อยครับ เห็นปะการ combo damage มันแบบจัดจ้านอะ ไม่รู้นะหมีพยายาม combo หลายแล้วเอาดอกไม้มาวางเอาอย่างนี้มาวางหมีรู้สึกว่าอันนี้ดีกว่าการที่เราเอาดอกไม้มาวางมันจะดีแค่ตอนวางครับพอหลังจากวางเสร็จแล้วเราจะใช้แค่4 skill ใช่ไหมทีนี้มันจะมีปัญหาบางที เราลุยด่านใช่ไหมบางทีมันมี monster ที่เกิดมาหลายๆกลุ่มพร้อมกันทีนี้เราวางดอกบัวไม่ทันครับมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถ combo damage ได้อย่างต่อเนื่องคือที่หมีลองหมีรู้สึกว่าเล่นแบบนี้ดีกว่าครับเท่ากับว่าอาชีพเราก็จะเป็นอาชีพที่ถ้าอันนี้เราพูดถึง Artillery ธาตุน้ำนะเท่ากับว่าเราจะมี skill หมู่3 skill เลยก็คือ3แล้วก็2แล้วก็1ถูกไหมครับ แล้วก็ skill 1เนี่ยโดนเป้าเดียวกับ skill 2โดนเป้าเดียวแต่ว่า skill 1บวก damage ส่วน skill 2ยิงแรงสุดๆเลยถ้า buff stack เรา10นะครับแล้วก็ถ้าไม่ตายเราเป็นอะไรยิงปุ้งเดียวหายหมดเลยถ้าเกิดเพื่อนๆกะ combo กะดีๆเนี่ย damage ที่เราลงดันเนี่ยมีคิดว่าน่าจะแรงสุดในบรรดาทุกอาชีพที่หมีลองนะเทียบกับ sniper ตะกี้ก็ได้อ่ะเห็นไหม sniper ตะกี้พลัง 52,000 มี 45,000 มีแรงกว่าเยอะเลย เพื่อจะช่วยการ combo ให้เพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับอาชีพArtillery นะครับถ้าอยากให้หมีทำไกด์เดียวเกี่ยวกับเกมนี้อาชีพไหนก็บอกได้เดี๋ยวหมีไปเล่นให้นะครับรับประกัน combo สุดวิ่งสุด combo สุดวิ่งสุดกระดิ่งแมวเลยนะครับแล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวนิดนึง คือคลิปที่แล้วหมีก็บอกเรื่องของแล้วแต่เผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะให้เพื่อนๆใส่ของเป็น INT นะครับเห็นป่ะที่เป็นรูปเครื่องหมายตกใจสีฟ้าเนี่ย ทำไม ที่มันเขียนเป็น INT อย่างเงี้ยมันดียังไงใช่ไหมเห็นป่ะมันจะบวก INT 12ซึ่งอะไรครับสาย Artillery อย่างเราเนี่ยมันเป็นนักธนูเวทนะครับเพื่อนๆดูความแรง skill เนี่ยเพื่อนๆดูเลยเห็นไหมตั้งแต่ ulti เห็นไหมมันจะคิดค่า INT แรงที่สุดเห็นป่ะมันจะมีคำว่า2ขีด อันนี้เห็นไหม INT บวก 40% ก็คือแรงสุดนะครับแล้วก็แน่นอนว่าทุก skill เราคิดค่า INT หมดเลยนะเห็นไหม นี่ค่า INT หมดเลยนะครับ แม้แต่ skill 45 47 ก็คิดค่า INT แรงที่สุดเพราะนั้นแล้วการใส่ของเพื่อนก็เลือกดูดีๆด้วยนะครับ แล้วก็ เรื่องนี้ครับ Dragon Rune หมีขาดน้ำอีก2เห็นปะแต่หมียังขาดไอ้2ช่องเนี่ยผสมไม่ได้นะดวงซวยถ้าผสมน้ำออกมาอีก2ช่องใส่ก็จบแล้วแค่นี้ครับสำหรับการเล่นนะคือเราเอาสุดอะคือเอาน้ำ11แต่จริงๆการเล่นมันจะเล่นโหดเลยก็คือน้ำ9ครับแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆได้น้ำ11เนี่ยมันจะได้ท่าไม้ตายเพิ่ม damage เข้าไปอีก 300% นะโกงไหม นี่ เห็นไหมครับถ้าสมมุติเราอัพเป็นธาตุน้ำเนี่ยข้อปลดก็คือน้ำต้อง11พอหลังจากน้ำ11เห็นไหมครับถ้าเกิด magic Chaos เรา10เมื่อไหร่อ่ะเวลาเรายิง damage เพิ่มขึ้น 230% ฟรีเลยโหดไหมโหดนะก็เหมือนเอาจริงๆถ้าเกิดมีน้ำได้อีก2ก็คือ damage มีเพิ่มอีก 230% เฉพาะท่าไม้ตายนะครับเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับอยากให้หมีทำไกด์เดี๋ยวเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะหรืออยากจะถามอาชีพอื่นก็บอกได้เดี๋ยวหมีไปเล่นให้เดี๋ยวไป combo แบบให้สุดดิ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ